วันนี้ก็ได้ลงคลิปสักทีครับผมหลังจากที่ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับผมพอดี เป็นช่วงดำไร่ดำนาแล้วครับผมพอดีแบบ รถขุดในทีมทุกทีมงานก็ไม่ได้ออกงานเลยกันเลยครับผมแล้วก็ทีนี้ โรงเรียนผมก็เปิดแล้วครับก็เลยแบบ ไม่มีเวลาว่างเข้าไปอีกครับผม Caterpillar 320 Next Gen ครับผม โอ้ใช่ปะเนี่ย ครับผมอันนี้เป็น Caterpillar 320 V2 ครับผมแต่ติดสติ๊กเกอร์เป็น โลโก้ของ Cat ใหม่ครับผม สวัสดีท่านผู้ชมหรือ FC ทุกท่านนะครับผม มาพบกับผมเอ็กน้อยแมคโครซิ่งครับ วันนี้ก็ได้ ลงคลิปสักทีครับผมหลังจากที่ ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับผมพอดี เป็นช่วงดำไร่ดำนาแล้วครับผมพอดีแบบ รถขุดในทีมทุกทีมงานก็ไม่ได้ออกงานเลยกันเลยครับผมแล้วก็ทีนี้ โรงเรียนผมก็เปิดแล้วครับก็เลยแบบ ไม่มีเวลาว่างเข้าไปอีกครับผม ก็เลยต้องแบบ อดลงคลิปประมาณ1 เดือนครับผมโอ้แบบ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมมากเลยครับผม แบบวันนี้ก็ เรียนชดเชยด้วยครับผมเรียนวันเสาร์ด้วยครับแต่วันอาทิตย์ไม่ได้เรียนครับผม ผมก็เพิ่งมีเวลามาลงคลิปครับผม โอ้ห่างหายไป1 เดือนเลยครับผมแล้วก็ หาคลิป เก่าๆครับผมมาลงให้ท่านผู้ชมดู วันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมนะครับมาพบกับ <laughs> Caterpillar 320 Next Gen ครับผม โอ้ใช่ปะเนี่ย ครับผมอันนี้เป็น Caterpillar 320 V2 ครับผมแต่ติดสติ๊กเกอร์เป็น โลโก้ของ Cat ใหม่ครับผมโอ้ ตอนแรกผมคิดว่าเป็นทีมงานอะไรครับผมก็แรกเลย ขี่รถตามหกล้อมาก็เอาไปทีมงานตัวเองครับผมแต่ ติดสติ๊กเกอร์เป็น Caterpillar 320 Next Gen แต่เป็นโลโก้ใหม่ครับผมโอ้ แสดงว่าทำสีใหม่ครับผม งานนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากครับผมก็รถก็ จะย้ายหน้างานแล้วครับผม คุยกันก่อนครับผม มาย้ายมุมกันบ้างครับผม คือพี่ผู้คุมงานก็เขามา บอกครับผมน่าจะเขี่ยต้นไม้ออกใหม่ครับผม นี่ครับผม Next Gen ของผม Next Gen เพิ่งเคยเห็น <laughs> Caterpillar 320 Next Gen เป็นอย่างนี้ครับผม แสดงก็ต้องเขี่ยรากไม้ครับผม โอ้ วันนี้ก็กลับมาหาทีมงานตัวเองครับผม ทีมงานสามอังคาร รถช้ามากครับผม รถอายุก็ประมาณ 30 ปี 40 ปีได้ครับผม ก็ไปทำสีใหม่ทำเครื่องใหม่ครับผม ยกต้นไม้ออกครับผม โอ้ มาไม่ทันครับผม เขาล้มต้นมะม่วงล้มต้นอะไรออกครับผม โอ้ เสียดายมาก เดือนนี้ก็เป็นเดือนทำไร่ทำนาแล้วครับผมก็ รถในทีมงานแต่ละทีมงานก็เขาก็ไม่ได้ออกงานแล้วครับผมเพราะว่า เป็นช่วงหน้าฝนพอดีครับ อืม เนี่ยโลโก้ใหม่ครับผม ดูโลโก้ครับผม บุ้งกี่คันนี้น่าจะ 1.2 คิวครับผม เพราะว่า 6 ฟัน รถเก่าก็จะช้าแบบนี้ครับผม ไม่เร็วเหมือนรถใหม่ ชอบครับผม ชอบคันนี้มาก ชอบตรงสติ๊กเกอร์ครับผม <laughs> สติ๊กเกอร์เอาของ CAT Next Gen โลโก้ใหม่ครับผม โอ้ คิดว่าเป็น Next Gen โอ้คิดว่าป๋าออกรถใหม่ เดี๋ยวก็ผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับผม เพราะว่าเป็น ช่วงโควิดด้วยก็ เป็นช่วงทำไร่ทำนาแล้วก็โรงเรียนผมก็เปิดแล้วครับผม ตอนช่วงปิดเทอมก็เรียนออนไลน์ครับผมเรียนออนไลน์แล้วก็ ว่าจะออกไปหาถ่ายคลิปแล้วทีนี้ก็ฝนก็ตกครับผมตกทั้งวันทั้งคืนเลย ก็เลยไม่มีเวลาก็เลยแบบไม่ได้ลงคลิปเลยครับผม ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยครับผม ปรับดินให้มันดูเสมอกันครับผม เดี๋ยวก็จะย้ายรถเข้าบ้านนะครับผม โอ้บุ้งกีใหญ่มาก น่าจะไปทำสีใหม่แล้วก็ ไปซื้อสติ๊กเกอร์มาใหม่ครับผม